นี่แหละเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวนะคะ ราคาเนี่ยออกมาแล้วทุกคน ราคาอยู่ที่ 23,990 บาท ก็ราคาแรงกว่า XA2 อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะคะ XA2 เนี่ยราคา 19,990 เฉลี่ยนะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ 23,990 แพงขึ้นมาประมาณ 4,000 บาทนะคะ แต่ว่าสรุปให้ฟังคือเขาบอกว่ามันมีการปรับปรุงหลายเรื่องนะคะหนึ่งเรื่องเลยที่เฟื่องคอมเมนต์ไปตอน XA2 เยอะๆเนี่ยคือเรื่องของวิดีโอ เมื่อกี้ทางผู้บริหารของฟูจินะคะ ก็บอกว่า XA2 X-A3 เนี่ยปรับปรุงเรื่องวิดีโอดีขึ้นประมาณ 80% แล้วนะคะ อันนี้นะคะคือหน้าตาตัวจริงของ Fuji X-A3 นะคะ มี 3 สีด้วยกันก็เป็นRetro style เหมือนเดิมมีสีดำ อันนี้ผู้ชายน่าจะชอบทำไมไม่โฟกัสล่ะ โอเค สีดำนะคะ อันนี้สีดำ พาไปดู ส่วนอันนี้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ ก็ มาคือครั้งนี้ปรับเยอะมาก คือจากวิดีโอดีขึ้น แพงขึ้น แล้วก็ จอทัชสกรีนเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจอไม่ทัชสกรีน แล้วก็คราวนี้เซลฟี่เนี่ยหันมาได้ถึง 180 องศาแล้วนะคะ มีตั้งเวลา self timer ได้ 3 แบบ ก็คือมีแบบ smile ก็คือถ่ายคนเดียว ยิ้มปุ๊บแชะอย่างนี้ หรือว่ามีแบบ buddy คือเอาหัวชนกัน อันนี้แบบ Panasonic Lumix GF7 ที่เฟื่องเคยรีวิวเอาไว้ใน YouTube ก็มีเหมือนกันนะคะ คราวนี้ฟูจิก็มาละ แล้วก็มีแบบกรุ๊ปโหมดถ่ายภาพแบบกรุ๊ปด้วย ก็ 3 คนเอาหัวมาแตะกันก็ถ่ายเป็นกรุ๊ปได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเขาบอกว่ากล้องรุ่นนี้นะคะ มีการที่ วิเคราะห์มาเพื่อสำหรับคนไทยโดยเฉพาะวิจัยตลาดมาจากญี่ปุ่นบอกว่าให้เข้ากับสีผิวคนไทย ปรับตามความต้องการของคนไทยนะคะ เพราะว่าไทยก็เป็นตลาดใหญ่ของฟูจิเหมือนกันนะคะ เซนเซอร์เป็นแบบ APS-C CMOS เหมือนเดิมความละเอียดเนี่ย 24 ล้านพิกเซล แล้วก็มี New AF System ด้วยนะคะทำให้โฟกัสได้ แม่นยำมากขึ้น มี film simulation ให้เลือกใช้ 11 แบบทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะ ก็ทำให้เหมือนสภาพเหมือน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Fuji X-A3 เนี่ยก็สามารถที่จะปริ้นภาพไปยัง Instax Share ได้เลยเนี่ย สมมุติเราจะทำนู่นทำนี่ใช่ป่ะนี่อันนี้สีชมพูสวยป่ะ แต่ว่าเฟื่องอะชอบสีชมพูของ XA2 มากกว่า อันนี้มันแซ่บไปนิดนึง อันนี้สีเหมือน Lumix GF7 แต่ก็สวยดี อันนี้ เลนส์ใหญ่เหมือนเดิม นี่ Instax Share ที่ปริ้นออกมาแล้วเป็นภาพโพลารอยด์เลยนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเขาปรับปรุงด้วย เดี๋ยวนี้สามารถชาร์จผ่านสาย USB ได้แล้วค่ะ มีสาย 3 สีด้วยกันนะคะ ก็จากที่เมื่อก่อนจะต้องเอาแบตออกมาชาร์จปกติ คราวนี้ก็ มี ออกมาแล้ว เป็นสาย USB 23,990 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวให้พาไปดู X-T2 ด้วยละกัน อันนี้ก็เป็น X-T2 นะคะ เป็นรุ่นโปร มันมี XT1 ใช่ไหมอันนี้ก็ XT2 เต็มเลย Fuji X-A3 ค่ะ นี่อยู่ในมือเฟื่องแล้วนะคะ ตอนนี้ที่หยิบมาขโมยมาเนี่ยเป็น <laughs> ไม่ใช่ขโมยมา ขโมยมาจากซุ้มที่เขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ก็คือสีชมพู สดใสเหมาะกับสาวๆ <laughs> จริงๆมี 3 สีค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีสีดำสีน้ำตาล แล้วก็สีชมพูนี้ ซึ่งจะเป็นคนละชมพูกับที่เป็น XA2 ที่เฟื่องรีวิวไปใน YouTube นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูแบบแปรนๆขึ้นมาหน่อย ถามว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งเลยความละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้อยู่ที่ 24.3 ล้านพิกเซลนะคะ ชัดขึ้นจอเนี่ยให้ดู flip มาได้ 180 องศาแล้วนะคะ ของเดิมเนี่ย flip ได้ 175 องศา เป็นระบบ touch screen แล้วค่ะคราวนี้ touch ได้หลายแบบ อันนี้ระบบให้ touch แล้วถ่ายนะคะ ขาวมากค่ะทุกคน ให้ดูรูป งอขาวไหม นี่โชว์ภาพโชว์ภาพ อันนี้เป็นวิดีโอ นี่แหละเขาบอกว่าหลังจากที่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเห็นว่าเพื่อนก็คอมเมนต์ไปเหมือนกันนะคะ <laughs> เรื่องของวิดีโอของฟูจิเพราะว่าภาพนิ่ง JPEG เขาสวยมากจริงๆแต่ว่าวิดีโออาจจะต้องแบบนิดนึงแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าปรับปรุงมาแบบ 80% แล้วมันดีขึ้นนะคะ เราจะมาลองทดสอบดูการ play วิดีโอกัน เฮ้ยดีขึ้นจริงๆทุกคน ดีขึ้นเลย แม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ขาวเท่าการเป็นภาพนิ่งนะคะ แต่ว่าเนี่ยโฟกัสอะไรแล้วก็ความละเอียดหน้าเริ่มมาแล้วความเนียน แล้วก็ที่สำคัญนะคะทัชสกรีนเพิ่มมา มีชัตเตอร์เพิ่มอีกมาเป็น 3 แบบ เมื่อก่อนเราแบบไม่มีทัชสกรีนใช่ป่ะ คราวนี้มีชัตเตอร์ 3 แบบมีแบบ smile ยิ้มปุ๊บแชะ 2 ก็คือเป็น buddy เอาหัวชนกันแป๊บเนี่ยถ่ายรูป แล้วก็ 3 ก็คือเป็น group buddy นะคะ ก็เหมือนแบบถ่ายแล้วก็เอา 3 คนหัวชนกันก็ถ่ายรูปเป็นกลุ่มได้ แล้วก็ ที่ชาร์จ คราวนี้ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต ซึ่งรุ่นเดิมก็มีพอร์ต แต่ว่ารุ่นนี้มีพอร์ตปุ๊บ เราสามารถชาร์จ แบตด้วยสาย USB ได้เลยเหมือนที่ใช้กับ Android มันคือสาย Micro USB นะคะ ก็เหมือนที่ Sony ทำได้เหมือนกันที่ต้องไปคอมเมนต์นั้นเฮ้ยคือแบบสีราคาเปิดตัวค่ะ 23,990 บาท ก็คือจะแพงกว่าตอนที่ XA2 เปิดตัวเมื่อประมาณสักปีที่แล้วอยู่ 2,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเทียบ range เนี่ย ตอนนี้แอบไป insight มาจาก Sony เหมือนกันคือ Sony A5100 น่าจะไม่มีรุ่นออกมาเร็วๆนี้ ราคาเท่ากันเลย 23,990 บาท เลนส์ kit 16 50 มม เท่าเดิมนะคะ ก็ยังมีความใหญ่อยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเพิ่ม อะไรนะ ความเป็นฟิล์ม 11 แบบ เพิ่มมากขึ้นนะคะ stylize อะไรอย่างงี้คนที่ชอบแบบแนวภาพฟิล์มก็น่าจะชอบมากขึ้น และใครมี Fuji Instax Share อีกเครื่องปริ้นภาพแบบโพลารอยด์สามารถ Connect ได้เลยกับ Instax Share 2 แล้วก็ปริ้นภาพออกมาจ้า นี่เป็นแบบความมีกิมมิคของ Fuji เขามีของของเขาอยู่ด้วยนะคะ วันวางขายของเนี้ยน่าจะมาถึงผู้บริโภคน่าจะไปปลายกันยาพรุ่งนี้มีงาน Big 4 Day มีหลายค่ายไปออกบูธแล้วแล้วเขาบอกว่าต้องรอเซอร์ไพรส์เพราะว่าอย่าง XA2 เนี่ยใครที่รอซื้ออยู่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเกินงบไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกมีโปรโมชั่นถล่มทลายเพราะว่าแน่นอนอันนี้ก็อาจจะต้องรออีกประมาณ เดือนเป็นเดือนเหมือนกันนะคะเขาบอกปลายกันยาต้นตุลาอะไรแบบนี้แต่ว่าไปขอมาแล้ว ฟูจิสัญญาค่ะว่าถ้าของมาถึงมือซื้อเมื่อไหร่เนี่ย เฟื่องลดาและบรรดาแฮชแท็กจะได้รีวิว เพราะฉะนั้นรอติดตามกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างไว้เลยนะคะ